โอ้วันนี้เด็กตื่นสายค่ะ วันนี้จะ6 โมงแล้วยังไม่ออกจากห้องเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตื่นได้ยังเนาะ โอ้ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ตื่นสาย ไอ้ morning come on morning morning
นะโมเก็บที่นอนก่อนนะครับ
โอ้เด็กตื่นสาย ทุกวันตื่นกี่โมงอะลูกตี 5เท่าไหร่
ตี 5:30ครับ
ตี 5:30แล้วตอนนี้จะ6 โมงแล้ว เด็กตื่นสาย ฝันเห็นอะไรหรือเปล่าเนาะนอนตื่นสายเนี่ยวันนี้ อันนี้คือพอเขาตื่นนอนมาเขาก็จะเก็บที่นอนทุกวันนะครับ
เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับเดี๋ยวโมไป แปรงฟันก่อนนะครับ เดี๋ยวโมจะตามก่อนนะครับ นะโมอาบน้ำก่อนนะคะ วันนี้โมตื่นสาย ถ้าใครอยากดูคลิปอีกก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้ นะครับและสำหรับวันนี้ นะโมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใคร อยากดูคลิปวิดีโอ ใหม่ก็สามารถคอมเมนต์ ด้านล่างก็ได้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีครับ